ฮัลโหลสวัสดีจ้ะทุกๆคน วันนี้นะเราก็มาแต่งตัวแฟชั่นโชว์เข้าประกวดกันอีกแล้วถ้าวันนี้ใครจะเข้ารอบใครจะอยู่ใครจะไป ถ้าอย่างนั้นไปลองแต่งตัวกันเลยจ้า พี่เคนพี่เคนทำไมเรามาถึงเราถึงหัวโล้นกันเนี่ย
ก็เราเตรียมจะมาเสริมหล่อที่นี่แล้วสิ
มาถึงธีมแรกเนี่ยเราก็ได้ธีมฟาร์มกันเลยเนาะ
อุ้ยต้องมาเป็นชาวนาเหรอรอบนี้
เฮ้ยไม่ใช่ชาวนา มันออกแนว country country
country country ก็ต้องชุด country ใช่ไหม
เหมือนจะไปรีดนมวัวอะไรประมาณนั้นน่ะ บรรยากาศประมาณนั้น feeling ประมาณนั้นนั่นแหละ
ก็ต้องเป็นหนุ่มหมวกฟางหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เอาดีไม่บอกกันดี มัน feeling มันคนละ feeling กันนะ
อุ้ย ชุดนี้ดีจริงเฮ้ยพี่เคนชุดนี้ดีกว่าอย่ามาเล่าพี่เคนนะ
ทำไมมีเวลาลอกเลยเวลาจะหมดแล้วเห็นเปล่า
ไม่ได้ดิเหลือนาทีห้าสิบแล้วนะ
มีเวลาแต่งตัวแป๊บเดียวเองอะ
โอ้ยแย่แล้ว
แค่วิ่งก็หมดเวลาแล้ว ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยเนี่ยหัวยังร้อนอยู่เลย
แล้วของมันเปลี่ยนไปทุกรอบด้วยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะของเคยเยอะดีออก เลือกไม่ถูกเลยอะเอาวิกผมแบบนี้ดีกว่าดูเซอร์เซอร์ดีหน่อยเนาะแล้วก็ตรงนี้ล่ะ มีอ c เซสซอรี่อะไรให้เราแต่งบ้าง ต้องมีหมวกด้วยสิอืมเป็นสาว country ก็ต้องมีหมวกหน่อยเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วพี่เคน
อะไรเหรอ
เฮ้ยนี่แหละไก่โฮก <laughs> มีไก่โฮกด้วยล่ะเอ้ย
เฮ้ย มีไก่พอกด้วย
มีไก่โฮกให้ใส่ด้วยเหรอเฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะดูดิ <laughs> เดี๋ยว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 อันนี้ก็น่าสนใจนะ เอาหางแมวไว้ละกัน จริงๆก็อยากได้เป็นพวกคล้ายๆกับปีกของไก่งวงอะนะ แต่ว่ามันอาจจะดูอลังการงานสร้างกันไปหรือเปล่า นี่มีหนูแฮมสเตอร์สีชมพูด้วยนะ แล้วก็หมวกกล้วยหอม
เฮ้ย
อันนี้แหละเข้าทางเลย
คุ้นๆนะหมวกก้อยหอมเนี่ย
เหมือนกันอีกเหรอ
เหมือนกันนะสิ
เปลี่ยนท่า pose หน่อยดีกว่านะอืมถ้าจะส่งเข้าประกวดแล้วก็ขอท่า pose แบบมันๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ไง country ก็แบบนี้นี่แหละ อาจจะชิลๆนิดนึงนะ
อ่าเรียบร้อยอ้อมเสร็จยัง
มันเปลี่ยนสีผมได้หรือเปล่าวะเอ้ยแต่เปลี่ยนไม่ทันแล้วหมดเวลาซะละ
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เราเล่นกันอยู่กี่คนเนี่ยสี่ถึงห้าคนเองเหรอ มาแล้วสาวน้อยคนแรก น้อง เอ เอฟ จี อี เอช หนึ่งสองสามห้าแปด
โอ้โหนั่นชื่อแล้วเนี่ย
น้องมาในชุด country ที่แบบว่าสบายๆ
โอ้ยมีหัวยูนิคอร์นด้วย
มีกีตาร์สะพายหลังมาด้วย มิสทีนส่งเข้าประกวดไปละจ้า มาแบบสวยๆกับแบบน่ารักน่ารักมาแล้ว
อุ้ยคนต่อไปคุ้นๆนะ
นี่เขาเอง ใบก้อนเขียวส่งเข้าประกวด
ว้า
<laughs> เอา
ตายหมดฟาร์มพอดี
เอาก็เป็นฟาร์มไม่ใช่เหรอ
อันน่าตัวอะไรมาด้วยนะเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ไก่โฮกไก่โฮกหนูแฮมสเตอร์
ประกวดสิงสาราสัตว์หรือยังไง
เอ้ยมันก็ต้องมีดิ ในฟาร์มมันก็ต้องมีหนูว่าไก่โฮกดิ เห็นหางเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวต้องเจอของจริงนี่ของจริงมาแล้ว
หางแมวเหมียวเลยนะ ไหนดูดิของพี่เคนโอ้โห
ทารานี่ต้องมีหนวดด้วยเห็นเปล่า
อันนั้นจมูกอะนั่นนะ
พาลูกมาด้วยนะ
อันนั้นอะไรส่งเข้าประกวดนะ
เฮ้ย นี่ handsome handsome นี
อ๋อ ของพี่เคนต้องนี่เลย
่
ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อส่งเข้าประกวด
ดูท่าเดียวสิฮะสวยไหมฮะ
มีเบคอนอยู่ข้างหลังเลยเห็นเปล่า โอ้โหไม่พ้นของกินนะพี่เคนเนี่ยและแล้วผลประกวดก็ออกมาแล้ว คณะกรรมการให้คะแนนโหวตกันเอง ไม่มีใครจะโหวตก็โหวตกันเอง
ยาฮู
มาธีมต่อไปกันเลยละกัน
อุ้ยต่อไปจะเป็นทีมอะไรนะ
อืม เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเป็นธีมของ Forest นะหรือว่าแต่งตัวเป็นคนป่าเนาะ
เอ้า ติดอยู่ในป่าแล้วเนี่ยตายแล้ว
เหมือนกับว่าในบรรยากาศอยู่ในท่ามกลางป่าลึกอะเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแต่งตัวออกแนว animal หน่อยสิ
เอามีชุดทาซานไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอ่ะ ต้องลองเดินหาดูเฮ้ยดีดีอันนี้นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าลายตารางขาวๆแบบนี้ก็น่าสนใจนะ
ถ้าพูดถึงติดอยู่ในป่าก็ต้องทาซานสิโหฮิโหฮิโห
เอ้ย
ฮิว
เขาอยากแต่งตัวเป็นแบบว่านักเดินป่าหรือว่านักเดินทางสำรวจในป่าอะไรประมาณเนี้ย
นักหลงป่าเปล่า
น่าดีของใส่จะหลงป่านะ นี่เอาวิกผมแบบนี้ มีดอกไม้ติดนิดหน่อย แล้วก็หาหมวกอันไหนดีล่ะนี่อันไหนดีนะยังไม่ถูกใจเลยอ่ะ เอ้ยต้องมีกล้องด้วยเนี่ยแหละ เหมาะสำหรับเดินป่า แล้วก็หมวก นี่ไงต้องเป็นหมวกน้องเสือลายโคร่ง
โอ้โหนั่นสวยเกินไปสำหรับติดป่าเนี่ย
นี่มีเจ้าสล็อตมาเกาะหลังอยู่ด้วยนะ
<laughs> ไม่น่ารักเชียวเอามั่งดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหมียนกันเกินไปนะพี่เคน
ไหนก็ต้องมีสลัดสิ
เอาหางแมวเหมียวเพิ่มละกัน หางเสือเนาะ แล้วก็ อืมจะหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย เปลี่ยนหน้าตาได้ไหมอะหน้าตาก็เปลี่ยนไม่ได้นะรู้สึกมันจะอาจจะบักบักนิดหน่อยนะ
ก็เราสองคนใส่หัวนี้เข้ามาให้เปลี่ยนไม่ได้
อ๋อใช่ใช่ใช่เอ่มถ้าเกิดใส่หน้าปกติมามันก็จะเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าเราใส่หน้าแบบขยับแอนิเมชันหน้าตาได้มันก็เลยเปลี่ยนหน้าไม่ได้อะเนาะ
เอาละเอาละจะหมดเวลาละอ้อมเสร็จยัง
นี่นี่เดี๋ยวใส่ท่าแอนิเมชันกัน
ทันว่าทันว่า
ได้อยู่ได้อยู่ไหนดูดิเอาเอาเอาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยหลายใจหลายใจ เลือกไม่ถูกอ่ะ
หมดเวลา
<laughs> หมดเวลาแล้วเหรอ เร็วเข้าเร็วเข้า คนแรกเนี่ย ใครจะมาเดินแคทวอล์กคนแรกนะเอาพี่เคนเองเหรอ
โฮฮิโฮฮิโฮ ฮิว
โอ้โหดูดิ
หล่อมาเลยเห็นว่า handsome
สมกับยาหมองส่งเข้าประกวดเลยอ่ะ
ฮึบฮึบฮึบโอ้โอ้แสบตาเนี่ย
<laughs> โอ้โห
ฮึบฮึบนี่
ได้วิกผมหรืออะไรนะ
หล่อแบบบอยแบนด์นี่หนุ่มเกาหลีมาเอง
โอ้โห อันนั้นคืออะไรอ่ะ ชุดหมีเหรอ
ชุดติดป่านะ
อ๋อ ดูท่าเดินเขาดิ <laughs> โอเค คนต่อไปมาเลย สาวน้อยยูนิคอร์นอุ้ยใส่เกาะอกมาซะด้วย
ถ้าทางเขาจะชอบยูนิคอร์นมากเลยนะ
ใส่เดี่ยวใส่เดี่ยว เอิ่มน้องใส่มาตั้งแต่แรกป่ะเนี่ย เป็นหมวกประจำตัวของน้องเขาเปล่า
เป็นลายเซ็นไงต้องมีทุกครั้ง
นี่มันเป็น character ของน้องเขาต่างหากล่ะ มัดแกละมาด้วยนะ ไปละน้องเขาไปละ
ดูซิคนต่อไป
คนต่อไปก็ต้องเป็นเขาใช่เปล่า เอ้ยไม่ใช่ เป็นของน้องนี่ บอสบอสหนึ่งหกศูนย์หก
โอ้โห อันนี้ใช่เลยติดป่าจริงๆด้วย
เอิ่มน้องใส่หัวลิงกอริลลาใช่ปะ
อุกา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 
เอ้ยน่ารักนะ
ใครไม่โหวตโดนไต่นะ
น้องมีฮูลาฮูปติดตามตัวมาด้วยเห็นเปล่า
ไปมุดท่อที่ไหนมาติดไปด้วยนะ
<laughs> อ้าวเหมือนกับเถาวัลย์ไง ถ้าอยู่ในป่าต้องมีเถาวัลย์ด้วยใช่ไหมไปละน้องไปละ นี่เลยนักเดินป่าตัวจริงมาแล้ว เดินแบบซอมบี้มาเลยนะ
โอ้โหนั่นท่าแล้วนะ
<laughs> ไว้ดูท่าเต้นสกอนเป็นไงล่ะ นี่ไงน้องสล็อตก็เกาะหลังอยู่นะอ๋อรู้สึกว่าจะหนักหลังเดินแอนกันเลย
อันนี้เขาเรียกชุดหลงป่า
<laughs> ชุดเดินป่าต่างหากแล้วอุ๊ยแล้วคะแนนก็ออกมาแล้วเอ้า
ว้าวพี่เคนได้ที่สอง
เขาได้ที่หนึ่งได้ไงเนี่ยงงมากเลย
ยัฮู
โอเคมาตีมต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ต่อไปทีมอะไรดีนะ
รอแรนดอมแป๊บนึง
เอาแล้ว
เฮ้ยอยากได้ธีมที่อยู่ใต้ทะเลอ่ะ
จะฮึบมันก็คือ
นี่ไง ธีมที่อยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆด้วย
โอ้โหงานงอกเลย
นี่แหละเขาชอบมากเลยมีแต่งตัวเป็นนางเงือกด้วยมา
ถ้าพี่เคนแต่งมันจะสิบแปดบวกยี่สิบบวกกันเนี่ย
อยากแต่งตัวเป็น mermaid อ่ะมีเกาะอกไหมอ่ะที่มันแบบมีเปลือกหอยแปะอยู่ที่หน้าอกอ่ะ
อันนั้นแหละยี่สิบบวกเลย
<laughs> เอาชุดไหนดีเนี่ย
กรรมการตาแตกแน่บอกเลย
มันต้องใส่เป็นชุดว่ายน้ำปะเนี่ยอุ้ยชุดแบบเป็น mermaid ไม่มีอ่ะแต่ว่ามีเกาะอกอยู่นะเอาเดี๋ยวมันใส่ไม่ติดทำไงดีล่ะเอิ่มแล้วกางเกงล่ะโอ้โหลายฟอยเลยดูดิ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันมันไม่ไหวนะแบบเนี้ย
โอ้โหอ้าวเผื่อแป๊บเดียวโชว์สะดือมาเลยเหรอ
เอาสีขาวดีกว่า
กรรมการตาบอดแน่เลย
เดี๋ยวกันหรือว่าเอาตัวนี้ดีล่ะมันต้องออกลายแนวแบบว่าอโลฮาหน่อยดิ
นี่เห็นของพี่เคนว่ามีปลาหมึกบนหัวด้วย
โอ้ยแกใส่หัวปลาหมึกอีกเหรอเฮ้ยเขาเอาทรงผม twintail ดีกว่า
พี่เคนขอตั้งชื่อว่าเจ้าชายแห่งมหาสมุทร
เจ้าชายปลาหมึกก็ไม่บอก <laughs> เอาหมวกแบบไหนดีล่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะแมงกะพรุนก็น่าสนใจนะนี่ปลาหมึกก็สวยใส่อะไรดีนะ
จะหมดเวลาแล้วอ้ำอย่าคิดนาน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เติมไหลนิดนึงเอาหมวกแมงกะพรุนก็แล้วกันแล้วก็มีน้องฉลามเกาะไหล่มาด้วยเนาะแล้วก็ต้องมีประกายฟุ้งฟริ้งแบบนี้ด้วยนี่ไงเกือบครบแล้วนี่ห่วงยางน้องเป็ด
โอ้โหนั่นมันชุดอะไรกันนะอ้อม
กันจมน้ำเอาห่วงยางน้องเป็ดดีกว่าเนาะอุ๊ย
เป็นนางเงือกแล้วยังกลัวจมน้ำอีกเหรอ
เรายังขาดห่วงยางชูชีพอยู่นะมันมีห่วงยางชูชีพด้วยใส่ใส่เข้าไปรวมกันเยอะๆเอาแบบ mix รวมกันเยอะๆเลยนะ mixer mixer เอิ่มกระดานโต้คลื่นก็น่าสนใจนะ <laughs> นี่จะย้ายบ้านหรือบ้าหอบฟางเนี่ยเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วใส่ snorkel อีกหน่อยละกันเนาะนี่สำหรับดำน้ำใต้ท้องทะเลโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็แล้วก็อืมนี่นี่มี snorkel ด้วยเหรอ
โอ้โหเห็นอ้อมมาตกใจแป๊บ
<laughs> snorkel สีนี้ก็สวยดีนะสีฟ้าก็สวยไปอีกแบบอะเนี่ย
นี่ใส่กับว่าแบบเอาไปหมดบ้านเลยเหรอเนี่ยกลัวลืมของเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าย้ายบ้าน
<laughs> เยอะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนท่าโพสด้วยนะเอาท่าไหนดีล่ะนี่ท่าไหนสวยๆนะมันสวยทุกท่าเลยแหละนี่เอาท่านี้ดีกว่าจะหมดเวลาแล้วนะพี่เคนเสร็จยัง
เฮ้ยของแบบนี้มันอยู่ที่คนใส่ถ้าคนใส่หล่อสักอย่างก็หล่ออยู่แล้ว
เอ้ยอย่าบอกนะว่านั่นพี่เคนน่ะ
นี่ไงเป็นไง
สตีฟก็มา ได้เวลาประกวดแล้ว
มาแล้วไหนดูซิใครคนแรก
งวดนี้คนเยอะนะคณะกรรมการเยอะเอ้ยเดี๋ยวน้องคนนี้เขามาในธีมอะไรเหรออ๋อน้องเขาเพิ่งเข้ามาเขาเลยแต่งตัวไม่ทันไม่เป็นไรรอบหน้ายังมีเออดูท่าโพสของน้องเขาสิเขาพกความมั่นใจมาเกินร้อยอืมดูท่าน้องเขาเดินกลับด้วยนะ
แต่รอบนี้ต้องยอมพวกเราก่อนนะ
เหมือนน้องเขาจะหนาวนะโอเคมาดูคนต่อไปกันดีกว่าเนาะเฮ้ยพี่เคนเหรอเดี๋ยว
นี่เลยหล่อเลยสตีฟมาเอง
ดันมาสตีฟดีนะ สตีฟก็มาใน Roblox เหรอ
นี่ไง handsome handsome นี่
<laughs>
นี่เดียนหล่อไหมฮะนี่
โอ้ถ้าแบ่งกล้ามด้วยดูดิ
ว้ หล่อสุดในท้องทะเลแล้วนะฮะเนี่ยชักลูกค่ะ
ของแปลก ของแปลกของหายาก
ใส่บ็อกเซอร์ลายดอกหัวใจด้วยนะคะเนี่ย
ไม่เคยเห็นมาก่อนว่าสตีฟจะเป็นแบบนี้ก็ได้
<laughs> ตาแทบบอด
<laughs> มาถึงคนต่อไป สาวน้อยปลาดาว
<laughs> โอ้ยชุดนี้ก็สวย
เหมือนกับน้องมีปลาดาวอยู่รอบๆตัวเลยนะเห็นเปล่า
อ่ะรอบนี้ไม่มีเขายูนิคอร์นแล้วเหรอ
อืมน้องถอดออกแล้วล่ะ เห็นเปล่าน้องใส่แว่นตาแทนน่ะโอ้ยเป็นไงล่ะหูย
โอ้ยท่าสวยท่าสวย
มีความฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมววะเนี่ย โอเค มาถึงคนต่อไป น้องสาวปลาหมึก อือหือดูสิมีเหมือนพี่เคเลยนะ
มีกะมาดำน้ำเต็มที่เลย
เอาอยู่ใต้น้ำอยู่แล้วป้าตอนเนี้ย <laughs> ปลาหมึกเกาะหัวน้องเนี่ยเลยอะและคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากข้าพเจ้าเอง
โอ้โหปลาพยูนมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ปลาพยูนนี่ฮูลาฮูป
<laughs> อะไร โอ้โหท่าสวยท่าสวย
แม่ล่ะเล่นฮูลาฮูปไปนะ
โอ้โหหัวเราผู้ผุยังเป็ดน้อย
เป็นไงเป็นไงพลิ้วเปล่าพลิ้วเปล่า
พลิ้วเกิน
ไปละหมดชั่วโมงโชว์ตัวละ
<laughs>
เข้าหลังบ้านกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูคะแนนดิว่าใครจะโหวตได้เท่าไหร่เอ้ยเขาได้ที่หนึ่งเหรอ
เอาพี่เคนไม่ได้โหวตนะโอ้
ไม่เป็นไรพี่เคนเนี่ยเขามีรางวัลปลอบใจให้พี่เคนกินมาม่านะ
ว้า
<laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Roblox แต่งตัวประกวดแฟชั่นน่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย